ช้าวันนี้สถานการณ์ยังไม่สู้ดีเลยนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ยังไม่มีโอกาสเห็นดอยสุเทพเลยนะครับเพราะวันนี้ค่าฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 เข้าขั้นวิกฤตนะครับเมื่อวานอันดับ1ของโลกวันนี้
ค่ะ
ลดลงมานิดหน่อยแต่ว่าก็ยังสูงเป็นอันดับโลกอยู่อันดับ3ของโลกนะครับแล้วบางจุดเนี่ยค่าฝุ่นเนี่ยมันทะลุ500ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรด้วย
โอ้โฮ
ซึ่งภาพอย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ไม่สามารถมองเห็นดอยสุเทพจากที่สูงได้ใครที่เคยไปเชียงใหม่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ตรงไหนในตัวเมืองเนี่ย มันสามารถมองเห็นดอยสุเทพได้
ค่ะ
เพราะว่าคำขวัญเชียงใหม่คือดอยสุเทพเป็นสี
อืม
ตอนนี้เนี่ยสีขาวล้วนๆเลยฮะดอยสุเทพไม่มีสีเลยฮะ
ตอนนี้ เป็นฝุ่นค่ะ
เป็นฝุ่นเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยวัดค่ามลพิษนะครับในตัวเมืองนี้ได้ประมาณ 92 ถึง 111 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วจุดที่หนักที่สุดก็คือพื้นที่เชียงดาวครับอำเภอเชียงดาว
ค่ะ
501 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทีนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะหลายๆอาชีพตอนนี้หนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือพี่ๆไรเดอร์ผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณพี่พานุพงศ์ครับคุณพี่พานุพงศ์เป็นไรเดอร์ในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้เวลาเนี่ยอยู่ท่ามกลางฝุ่นเนี่ยอย่างน้อยนะปกติเมื่อก่อนอยู่ได้ทั้งวันนะ
ค่ะ
ขับรถส่งได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยกี่เจ้าสั่งมาไปได้หมดแต่ว่าตอนนี้ทำงาน3ชั่วโมง
อืม โอ
ต้องหยุดพักแล้วครับเพื่อที่จะไปหาที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์หายใจเข้าได้อย่างเต็มปอดหน่อย
้ โอ้ต้องไปหาห้องปลอดฝุ่นอะไรแบบนี้เนาะแล้วสังเกตดูนะคะนะขนาดพี่ไรเบอร์ใส่ทั้งหน้ากากใส่ทั้งคล้ายๆเป็นเหมือนผ้าคลุมอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ
โอ้โห คือจริงๆสภาพอากาศของเชียงใหม่ณเวลานี้ควรจะต้องใส่ N95 แต่พี่พานุพงศ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยไอตอนที่กำลังทำงานอยู่ปฏิบัติภารกิจส่งของเนี่ย
ค่ะ
ทำได้เพียงแค่ใช้ผ้าบัฟหรือพวกผ้าเนี่ยปิดหน้าปิดจมูกเท่านั้นเพราะถ้าจะให้ไปใส่พวกหน้ากากอนามัย2ชั้นหรือ N95 หายใจไม่สะดวกครับ
โอ้โฮมันทำงานท่ามกลางอากาศร้อนด้วยนะคะ
ลำบากจริงๆครับวันไหนที่เห็นฝุ่นหนาเนี่ยนะฮะ เรียกว่าแทบจะ ไม่กล้าออกไปทำงานเลยอ่ะ
อืม
กลัวเรื่องราวของสุขภาพมากเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่พานุพงศ์กันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับเป็นช่วงเวลาครับ3-4 ชั่วโมงแล้วก็กลับเข้าบ้านเนี่ยครับ
แล้วเวลาเดินทางก็ต้อง
ก็อันนี้บ่ได้ใส่แมส บ่มีแมส ใช้ผ้าบับแทนแมสครับ
อ๋อแต่ทำเป็นเวลาเนาะ
ครับผม
พักเป็นช่วงๆ
แม่น เพราะว่าเคยสั่งน้ำมูกออกมาแล้วจะเป็น ขี้ฝุ่นอะ เป็นเหมือนขี้ฝุ่น ที่เราสูดเข้าไปอะนะครับ
อะ